แมวเหมียวเล่าเรื่องไทย ตอน ตีปลาหน้าไซ
ป้าขาวันนี้มีปลาอะไรมาขายบ้างจ๊ะ
มีทั้งปลากระพง ปลาจาระเม็ด ปลาเก๋า สดๆ ทั้งนั้นเลย
งั้นหนูขอปลากา
หยุดอย่าเพิ่งซื้อ
ก้าวแต้มวิ่งแบบเนี้ย เดี๋ยวก็ไปชนแผงขายของเขาล้มหมดก่อน
นี่วิ่งหนีอะไรมาอีกอย่าบอกนะว่าไปแหย่เจ้าตูบที่ไหนให้โมโห
ไม่ใช่สักหน่อยวิเชียรมาศชอบมองก้าวแต้มในแง่ร้าย
ถ้างั้นรีบวิ่งมาทำไม สรุปจะเอาปลาอะไรบ้างจ๊ะ
วิเชียรมาศจะซื้อปลาพวกนี้เหรอ
ก็ใช่นะสิรอสักครู่นะคะ
เธอดูหรือยังว่าปลาพวกนี้สดหรือเปล่า
ถ้าเรื่องของกินยอมปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะ
แน่สิยิ่งอาหารสดเราจะซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อีกอย่างถ้าจะทำอาหารเครื่องปรุงและส่วนผสมที่เลือกใช้ต้องเป็นของสดใหม่จะได้ช่วยเสริมรสชาติอาหารยิ่งขึ้นปลานี่ก็เหมือนกันเธอต้องเลือกให้เป็น
ยังไงเหรอ
เคล็ดลับง่ายๆคือต้องเลือกปลาที่ตาใสเนื้อปลาต้องแน่นเมื่อกดแล้วยกนิ้วขึ้นเนื้อปลาต้องคงสภาพปกติไม่บุ๋มตามรอยนิ้วมือที่สำคัญเหงือกปลาต้องมีสีสด
แสดงว่าปลากระพงนี้ก็ไม่สดสิ
แต่ปลาจาระเม็ดตาใส เนื้อแน่น
แบบนี้ถือว่าผ่าน
ขอโทษนะคะป้าหนูขอแค่ปลาจระเม็ดอย่างเดียวดีกว่า
ตอนแรกฉันก็เห็นแม่ค้าขายปลายิ้มแย้มเป็นอย่างดีแต่ทำไมเมื่อกี้เขาถึงทำหน้าดุดุแถมค้อนฉันอีกต่างหาก
อย่าเพิ่งถามมากรีบๆตามฉันมาเถอะ
นี่จะบอกได้หรือยังว่าฉันทำอะไรผิดแม่ค้าถึงมีกิริยากับฉันแบบนั้น
ก็ เธอเหมือนแกล้งตีปลาหน้าไซแม่ค้าคนเมื่อกี้นะสิ
ฉันยังไม่ได้ตีปลาเลยสักตัวแล้วไซที่ว่ามันคืออะไรเหรอ
ไซก็คือที่ดักจับปลาชนิดหนึ่งทำด้วยไม้ไผ่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยเมื่อปลาเข้าไปในไซแล้วจะถูกกักอยู่ในไซและไม่สามารถออกมาได้
แล้วมันเกี่ยวกับฉันตรงไหน
เกี่ยวสิ เพราะสิ่งที่ก้าวแต้มทำที่ร้านขายปลาเมื่อกี้ เปรียบได้กับสำนวนตีปลาหน้าไซ สำนวนนี้ใช้เปรียบเทียบคำพูดหรือการกระทำซึ่งขัดขวางกิจการของผู้อื่นที่กำลังดำเนินไปได้ด้วยดีให้หยุดชะงักลงหรือขัดผลประโยชน์ที่เขาควรมีควรได้รับอยู่แล้วให้เสียไป
เป๊ะเลยเหมือนสิ่งที่ก้าวแต้มเพิ่งทำลงไปเลย
ฟังแบบนี้แล้วก้าวแต้มรู้สึกผิดต่อแม่ค้าคนนั้นจังฉันทำให้เขาเสียรายได้โดยไม่ได้ตั้งใจเลยสักนิดมิน่าเขาถึงทำสีหน้าแบบนั้นกับฉันทั้งๆที่ตอนแรกก็ดูใจดีฉันควรไปขอโทษเขาดีไหม
จริงๆสิ่งที่ก้าวแต้มทำก็ไม่ผิดหรอกจ้ะ การเลือกซื้อสินค้าที่ดีก็ถือเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภค
แต่อย่าลืมล่ะคราวหน้าถ้าจะไปตีปลาหน้าไซใครก็ดูให้ดีเสียก่อนไม่งั้นถ้าไปขัดใครเข้าๆอาจจะเป็นแมวเหมียวอ้วนๆที่โดนตีแทนปลา